ความเดิมตอนที่แล้ว แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ พวกเธอก็ปล่อยให้กูโดนหลอกคนเดียว แกไปตีพ่อตีแม่มาหรอ เธอจะยืนตรงมุมกันทำไม อีดอกพิงกี้อีดอก
กูขอลา
อุ้ยมองมาทางกูทำไม อะไร ประตูหรอ เดี๋ยวปิดให้แม่เราสอนว่า อย่าอยู่คนเดียวตอนกลางคืนให้ไปเป็นกลุ่ม แต่แบบนี้ขอตัวชิงหนีก่อนคนสวยต้องรอด
หลบไป
ลาลาลันลาลันลาลัวลาลาลันลาน มึงอีกแล้วหรอ อีนางพิงกี้ อย่าตามกู ยืมเงินคืนด้วย จะได้ออกแล้ว หวังว่าจะไม่มีไรมาขวาง อ้าว กูจะไม่ทนกับเขาวงกต ลาก่อน